ข้อสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะคะ ง่ายมากเนาะ ข้อนี้ถามว่าผู้ป่วยกินยาพาราสามสิบเม็ดเนาะ กินประมาณสิบห้านาทีก่อนมารพสตเนาะ เขาถามว่าการรักษาขั้นต้นควรทำอย่างไรกอไก่บอกว่าให้กินผงถ่าน หรือที่เรารู้จักก็คือชาโคเนาะ ขอไข่บอกว่ารีบส่งรพชรพชก็คือโรงพยาบาลชุมชนนะคะ คอควายบอกว่าให้แน็กอืมแน็กคืออะไรคะบิวตี้เออคืออะไรวะอืมไม่รู้เหมือนกันงองูบอกว่าให้ดื่มนมอ่ะข้อนี้ตอบอะไรดีติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบอะไรดีนะ มันมีแบบแต่งสวยได้ด้วยอ่ะ เราก็เล่นไปเรื่อยเลยที่เงียบไม่ใช่อะไรนะเล่นแบบแต่งแต่งไลฟ์ใน TikTok มันมีอะไรให้ดูไม่รู้อ่ะเออก็ใครที่อยากติดตามพี่บิวตี้นะคะก็คือสามารถติดตามเนาะได้ทั้งหมดห้าช่องทางช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะคะแล้วก็มี YouTube ไอ จี TikTok เนาะอ่าชื่อว่า Biwty underscore nurse ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Biwty ด้วยนะคะ อืมข้อนี้ส่วนใหญ่น้องตอบอะไรเนาะ อืม ส่วนใหญ่ตอบคอควายนะคะเนาะมีใครคิดเห็นแตกต่างจากนี้ไงกินผงถ่านหรือเปล่ามั่วหรือเปล่าตัวเอง กินพาราก็ต้องกินผงถ่านสิหลอกน้องอีกแล้ว รับบทนางหลอก มันมีสติกเกอร์ด้วยอ่ะเว้ยสวยดี ใช้ทำไมเหรอ <laughs> น่ารักดีอุ้ยเอาตายแล้วไปขยายนี่น้อง เขาใช้ทำไมเหรอสติกเกอร์โอ้ยน่ารักดีใส่ไว้ก็ได้ อ๋อมันมีแบบ มันมีดนตรีด้วยอ่ะ ใช่ไหม ตลกดี เล่นไปเรื่อย เออว่ะ สุนทรีมากเลย หรือว่ามันเสียงดังไป ตลกดี ก็คือไม่มีอะไรเล่นนั่นแหละ อีกนิดนึงน้องบอกหนูหลับแล้วค่ะพี่บิวตี้ <laughs> ใช่ไหม ควรนอนค่ะ มีโรแมนติกด้วย ตลกดี อ่ะ ดี เล่นไปเรื่อย อ่ะ เรามาเฉลยข้อนี้กันดีกว่า น้องจะได้ส่งน้องๆไปนอนหลับฝันดี พรุ่งนี้เผื่อจะฝันเห็นข้อสอบเนาะ อ่ะ ข้อนี้เนาะง่ายมากนะคะ ถามเป็นข้อสอบนานมาก เราก็ถามทุกปีเนาะ ไม่มีปีไหนไม่ถาม ต้องโผล่มาสักข้อสองข้อหนึ่งเพื่อให้คะแนนเราฟรีๆนะคะ ข้อนี้ถามว่าผู้ป่วยเนี่ยกินพาราไป สามสิบ เม็ดเนาะ แน่นอนว่าเกินขนาดอยู่แล้ว overdose นะคะ ก็ สิบห้า นาทีก่อนมารพสตเนาะอืมการรักษาเบื้องต้นควรทำยังไงดีคะพี่บิวตี้ก็ไก่บอกว่ากินผงถ่าน <laughs> กินไม่กินไม่ได้นะคะ ผงถ่าน ผงถ่านสำหรับอ่าไอ charcoal เนี่ยสำหรับคนที่กินยาฆ่าแมลงเนาะ แล้วก็ข้อไข่บอกว่ารีบส่งรพชเนาะ รีบมันก็รีบอยู่แหละ แต่ว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้ไหมเนาะ ระหว่างที่รอส่ง คิดสภาพสิรพสตถ้าสมมติว่ารพสตมันอยู่ห่างจากรพชประมาณอ่าสองชั่วโมง คนไข้ไม่ dead ก่อนเหรอเนาะ อืม อาจจะแบบตับ แบบ abnormal จนแบบโอ้คนไข้ arrest อะไรเงี้ย อืม อาจจะมีผลอะไรเงี้ยได้นะคะ ก็อาจจะแบบรีบแหละ แต่ก็รู้ว่าแบบเอ้ย มันนานไปเนาะ อาจจะแบบบางที่มันห่างไกลคิดถึงสภาพความเป็นจริงเนาะคอควายบอกว่าให้อ่า เน็กคาพิวตี้เนาะ ก็คือตอบคอควายนี่แหละเนาะ เพราะว่า antidote ของพาราก็คือ เน็ก เนาะ หรือว่า N-acetyl เนาะ อืม ใครหลายคนอาจจะกินแล้วก็รู้จักเป็นอย่างดีเนาะ เพราะว่ามันเป็นสารตั้งต้นเนาะที่ทำให้ขาวใช่ไหม จะเห็นว่าแบบพยาบาลหลายคนชอบกินเยอะมากเนาะ อืม กินแบบเยอะมากเนาะ ลองลองไปหาแบบอันนั้นดูเนาะ อืม ส่วนใหญ่แล้วเนาะเขาจะให้ในผู้ป่วยที่แบบช่วยขับเสมหะอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่ามันเป็นสารสารตั้งต้นที่ทำให้ขาวอ่ะ พยาบาลก็เลยชอบกินเยอะ แต่ว่าที่จริงมันเป็น antidote เนาะของพาราเซตามอลนะคะ แล้วก็อ่างองูบอกว่าให้ดื่มนมเนาะ ให้ดื่มนมนี่มันจะสำหรับอ่าคนที่กิน กินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กินกรดเข้าไปเนาะ อืม คนที่กินที่พี่บิวตี้ให้จำก็คือกินกรดให้กินด่าง กินด่างให้กินกรดใช่ไหม อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิดนึง น้องบอกดูอีกแหละ เออ ดูอีกแหละ จำไม่ได้หน้าไหน ห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบสามมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เออ เนี่ยที่บอกว่าถ้าเป็นกรดกรดส่วนใหญ่จะเป็นพวกน้ำยาล้างห้องน้ำเนาะ จะให้เป็นนมกับน้ำเปล่าเนาะ แต่ถ้าอ่าเป็นด่าง ด่างเนี่ยจะให้กรดกรดก็คือพวกอะไรเปรี้ยวๆเนาะ อย่างเช่นน้ำมะนาว น้ำส้มสายชูเนาะ แล้วก็ถ้าอ่ากินกรดหรือด่างเนี่ย เขาห้าม เอ็น จี lavage เพราะว่ามันจะทำให้ burn กลับออกมาเนาะ แล้วก็ที่บอกเลยถ้าเป็นพารา พาราเนี่ยสามารถ เอ็น จี lavage ได้เนาะ แล้วก็ให้ antidote เนาะที่เป็น N-acetyl เนาะ อืม ถ้าเป็น อ่า N-acetyl ก็คือแหนกลอง ก็คือตัวเดียวกันเนาะ แล้วก็ในกรณีที่กินยาฆ่าแมลงเนาะ อาจจะให้พวก อ่า anti acti anti-ven ก็คือเหมือนกับให้ตัวที่เป็น charcoal เนาะ ก็คือผงถ่านเนาะ ก็หมดแล้ว อ่า คนที่ตอบถูกคนแรกนะคะ ใน Facebook นะพี่ตี้แคปไว้อยู่ คนแรกนะ ชื่อว่าน้องสโลยา ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะคะ S O R A Y A เว้นวรรค Y E K R A M ก็เป็นแฟนตัวยงด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมแคปหน้าจอมารับข้อสอบนะคะ แล้วก็ใน TikTok เนาะ ใน TikTok ใน TikTok คนที่ตอบถูกคนแรก น้องทีทีอีกแล้วเนาะ เมื่อกี้น้องทีทีก็ตอบถูก พี่ตี้ขออนุญาตให้คนต่อไปแล้วกันเนาะ ชื่อว่าน้อง เค ไอ บี เว้นวรรคนะคะ S U D A R A T เนาะ น้องสุดารัตน์ ก็แคปหน้าจอมารับข้อสอบฟรีนะคะเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ยังไงก็พรุ่งนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีในการสอบนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะพี่บิวตี้เป็นกำลังใจให้เนาะ เชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเตรียมความพร้อมมาเต็มที่แล้วเนาะ พร้อมสู้รบเต็มที่เนาะ พี่บิวตี้เชื่อว่าน้องๆของพี่บิวตี้เนี่ยเก่งอยู่แล้ว ยังไงก็สอบผ่านสภาทั้งแปดวิชาแน่นอน ยังไงก็คืนนี้นะคะเนาะ หลับฝันดีพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วก็พรุ่งนี้ทำให้เต็มที่นะคะ สู้ๆบิวตี้เป็นกำลังใจให้ ยังไงก็สอบผ่านสภาแปดวิชาแน่นอน สำหรับคืนนี้ก็ฝันดีค่ะ บ๊ายบายจ้า